เปิดเผยความจริงการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตจะขึ้นอยู่กับการเข้าใจและปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาแรงมากขึ้น แต่เพื่อให้เราเข้าใจว่ามันจะมีผลกระทบต่อชีวิต และการทำงานของเราไปอย่างไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เป็นศูนย์รวมความรู้และเทคโนโลยีจึงมุ่งมั่นเชิญชวนองค์กรบริษัทและหน่วยงานทั้งหลายมาฟังบรรยายเรื่อง From Wisdom to Transformation Trends and Technology for Sustainable Growth ซึ่งจะเป็นคำตอบสำหรับคำถามที่เราเคยร้องไห้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ในอนาคตกับการเติบโตที่ยั่งยืน และเทคโนโลยีที่มาแรงมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือมันยังมีผลกระทบต่อการทำงานของเราและชีวิตประจำวันอย่างไร จะมีประโยชน์กับธุรกิจได้อย่างไร แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด การเข้าร่วมการบรรยายนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่า AI มีอิทธิพลต่อการทำงานของเราและชีวิตประจำวันอย่างไร และมันจะมีผลกระทบต่อธุรกิจของเราไปอย่างไร ทำให้เราเตรียมตัวได้ลำบากกว่าเดิม ในการปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาแรงมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือมันยังมีผลกระทบต่อการทำงานของเราและชีวิตประจำวันอย่างไร จะมีประโยชน์กับธุรกิจได้อย่างไร บรรยายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาที่มีความรู้และประสบการณ์มากมาย ในการปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจและเตรียมตัวได้ดีขึ้น คุณนารีเชิญขวัญมาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณวีรพล วีรโชติน Founder CEO จาก WE TECH Consulting Co. Ltd. คุณพรทิพย์เจริญสุขผู้จัดการสาขาธุรกิจดิจิทัล ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณเมธาวีทัศนาเสถียรกิจคู่จาก WE TECH Consulting Co. Ltd. และคุณณัฐนิชาจันทร์พงษ์ LD Manager จาก WE TECH Consulting Co. Ltd. ที่มีความรู้และประสบการณ์มากมาย ในการปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยให้เราเข้าใจและเตรียมตัวได้ดีขึ้น การบรรยายจะถูกจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 เวลา 13 ถึง 16:30 น.ณ สมาคมนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และสำหรับผู้ที่สนใจจะได้รับค่าใช้จ่ายไม่เกิน0 บาท สำหรับผู้ที่สนใจและต้องการรับรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่โทร 0 9 3 8 3 4 4 4 9 2 อย่าพลาดโอกาสนี้ที่จะเตรียมตัวได้ลำบากกว่าเดิม ในการปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาแรงมากขึ้น และมีผลกระทบต่อการทำงานของเราและชีวิตประจำวันอย่างไร จะมีประโยชน์กับธุรกิจได้อย่างไรมาเข้าร่วมกันเพื่อเตรียมตัวได้ลำบากกว่าเดิม ในการปรับตัวตามเทรนด์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาแรงมากขึ้น และมีผลกระทบต่อการทำงานของเราและชีวิตประจำวันอย่างไร จะมีประโยชน์กับธุรกิจได้อย่างไร